ปัญญาติปัญญาเตบุคลปัญญาเตปิตลานังบุคลปัญญาติสมัยวิโมตโตอสมัยวิโมตโตหานกัมโมอปริหานกัมมาปะโกอนุรักขณาปะโก
ปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมามัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมห
เนื่องจากว่าพระองค์ท่าน ที่ท่านได้ครองบัลลังก์ผู้คิดค้น โครงการนี้นะครับองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้วันที่ห้าวันดินโลกนะครับ พี่น้องในชุมชนของเรา จะได้ร่วมกันนะครับนะครับก็คือเป็นคัมภีร์พระอภิธรรม นะครับ เจ้าคณะ ตำบลปราสาทเยอได้ กำหนดอภิธรรมทุกวันพระ ในช่วงที่ได้กำหนดในช่วงเวลาหนึ่งปี ที่ สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีสวรรคตในรอบหนึ่งปี ให้ สวดอภิธรรม ในวันสำคัญนะครับ ทางเจ้าคณะตำบลปราสาทเยอนะครับก็แจ้งให้ทางกองเลขาในตำบลปราสาทเยอ มาร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นตำบลเป็นเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไปนะครับ พี่น้องในชุมชนบ้านปราสาทหมู่สิบเอ็ดเป็นเจ้าภาพนะครับวันแรมสิบสี่ค่ำ นะครับวันแรมสิบสี่ซึ่งตรงกับวันที่สิบเก้าก็จะเป็นเจ้าภาพ นอกจากชุมชนบ้านก็จะเป็นเจ้าภาพสามหมู่บ้านหนองทังหมู่ที่สี่บ้านเตี้ยหมู่ที่ห้าชุมชนของเราในวันที่สิบเก้า
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆังนะมา มิ วิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนทิลังยาจา มะ สุติยัมปิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนัตายา ติสรเนนะสหปัญจศีลังยาจามะ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มุสา ยามิ
สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเว สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมา
สิกขาปะทานิสิเลนะสุขติงยันทา
สา
สิเลนะนิพุติงยันติสมาธิ
สา อามะพันเต กาธิปติสัมปติ กับอัญชลีอันทิวะสันติคุตตาปรชปชาติกา
ตุปัญญาเกสาจะปัญญาเตปัญญาเตบุคลปัญญาเตกิตลานังบุคลปัญญาเตสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตหานกัมโมอปริหานกัมมังปะโกอนุรักขณาปะโก
รองเยาวสุนจาร ท่านคุณครู สำเภา พิจารณ์นะครับได้ไปถวาย แล้วกราบครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกับตัวแทนทั้งสี่ ทอดผ้าบางสกุล นะครับ วงพินิจนะครับ แล้วก็คุณแม่ สมบูรณ์เสนศรี อีกท่านหนึ่งนะครับคุณคุณแม่สมจิตนะครับเรียนเชิญครับคุณแม่สมจิต นะคุณแม่สมจิตนะครับท่านหนึ่งถือเป็นตัวแทนนะครับ นะครับวันนี้ยอดจตุปัจจัยนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพทั้งหมดสองแล้วกราบครับ เชิญพวกเราได้ร่วมอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพตัวแทนของพวกเราทุกสาธุ
สมวิเนมิตาสังวุตันตังมณิเมภรังวุติตโกระจเสนมารัง นาสิรังม ปิตินังพลานิมาลาติเรธรรมวิโยติเตโหรังมนาโลกมา อัตยาสังฆมาปยันโตเหตุตเสตังเตติกุสเสนะสุทัสสหะตังธัมมังวิสุทธิโยติเมภิกขตาธิกานังญาณาคเตนะวิธินา หิตวะภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิปุณฑชยมังคลานินติเมกระเตวะสังเกหิตวานะเนกวิริกานิสุมาทวานิโมคังสุขังอภิธรรมยนะโลสะรุณิโกนาโตหิตายะสัพพปานินังภุเร
สบายดี
โอทนัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมามัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุอัมมหากันเจวะ มาตาปิตานี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย และขออุทิศ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชพระบรมราชินีนาถ พระชนนีพระพันปีหลวง สิ้นกาลนานเทิน
สัพพิติยายาปนายาวิหิงสุภรติยาพรหมจริย นันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสหตราจะเมววิสเตนะวะ ปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวิโตทินังเปอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปังเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวันจันตุสัพวินาศตุมาเตภวันวะโยสุขีทีปายุโกวิวาทนาสิริสเนตยิโนจัตตารโอทันติอายุวันโนสุขัง
จัดซื้อนะคะ โทรทัศน์ จัดซื้อกลองวงดุริยางค์บางส่วนนะคะแล้วก็เพื่อจัดการการศึกษานะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องตอน เด็กๆและคณะคุณครูนะคะท่าน ประธานกรรมการก็ขอบพระคุณทุกท่านในทางน้ำใจนะคะก็ยอดคร่าวๆของเรานะคะยังยังไม่แน่ชัดเพราะว่ามีบริจาคมาเรื่อยๆ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านพระอางทุกทุกท่าน วันที่สามที่ผ่านมา ได้ไปบวช ลูกชาย ในอิสรภาพกาบัวที่วัดสักกำแพงใหญ่ วันนั้นบวชเนน แต่แต่เมื่อวานก็ก็บวชพระแต่ยังไม่ถึงคิวของของเนนก็ รถก็ไปหลาย คัน ก็ ดีใจครับ สุดท้ายไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
เป็นความรู้สึกนะครับ สามเณรอิสรภาพนะครับเช้าบวชเณร ในช่วงบ่ายนะครับก็จะบวชเป็นพระตามลำดับ สวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ โตภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าผู้ใดว่าท่านเฝ้าแต่เป็นลูกศิษย์วัดนักการเด้อมาเนี่ย แต่ว่าแฟนคลับนักกีฬานะครับวันนี้แข่งคู่สองเวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ผู้ชายก็ผู้หญิงนะครับ